กลุ่มโรงแรม Grande Centre Point ทำอย่างไร จึงสามารถทำให้ยอดการเข้าพักมากกว่า 90% ทุกสาขาหลังจากเปิดประเทศแล้ว คุณกำลังเจอปัญหาเหล่านี้อยู่หรือไม่ ขาดความรู้และประสบการณ์ในการทำการขายและการตลาดโรงแรมแบบมืออาชีพ ปัจจุบันยอดขายและอัตราการเข้าพักไม่เป็นไปตามเป้า และรู้สึกว่าปัจจุบันการแข่งขันในธุรกิจโรงแรมดุเดือดมาก ต้องการหาจุดเด่นเพื่อเป็นผู้นำตลาดในอุตสาหกรรมของคุณค่ะ หลักสูตร เอฟเต้ Hotel Special Class New Era of Sales and Marketing หลักสูตรการขายและการตลาดยุคใหม่สำหรับธุรกิจโรงแรม เป็นหลักสูตรสั้นเพียง 2 วันใช้เวลาน้อยแต่ได้ผลมาก เปิดเผยเคล็ดลับค่ะที่ปกติไม่มีใครมาสอน ทำให้คุณสามารถนำไปใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกเอง เนื้อหาหลักสูตรของเราค่ะ ประกอบด้วยการอัปเดตเทรนด์การขายและการตลาดโรงแรมในยุคปัจจุบัน ต่อด้วยเคล็ดลับในการ manage ช่องทางการขายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออฟไลน์ หรือว่าออนไลน์ และจะมีพูดถึงค่ะการสร้างทีมงานที่มีประสิทธิภาพสูงในการทำการขายและการตลาด เราจะแชร์นะคะเคล็ดลับในการทำ Yield Management และ Revenue Optimization และปิดด้วย Session Q&A ที่สามารถให้คุณนะคะปรึกษาทุกเรื่องที่ติดขัดอยู่ เพื่อที่จะช่วยให้คุณนะคะแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ คุณจะพลาดอะไรหากไม่ได้เรียนหลักสูตรนี้ค่ะ คุณจะพลาดโอกาสในการเพิ่มยอดขายไปสู่ประสิทธิภาพสูงสุด เนื่องจากว่านะคะมันมีเทคนิคมากมายกลยุทธ์มากมายที่สามารถทำให้คุณนะคะบริหารทีมได้ดีขึ้นทำการตลาดได้ตรงจุดมากขึ้น เพื่อให้โรงแรมของคุณนะคะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ สิ่งที่คุณจะพลาดค่ะ คุณจะพลาดข้อมูลดีๆจากอุตสาหกรรมนะคะ เป็นข้อมูลจากวิทยากรของเราที่จะมาอัปเดตเทรนด์ในปัจจุบัน พร้อมทั้งเทรนด์จากเพื่อนในคลาสที่นำประสบการณ์จริงมาแชร์ case study กันในห้อง สิ่งที่คุณจะพลาดอีกอย่างหนึ่งค่ะ คือ connection ดีๆ ในวงการโรงแรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็น connection จากวิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญปฏิบัติงานจริง หรือ connection จากเพื่อนในคลาส เอฟเต้ Club ที่ประกอบไปด้วยเจ้าของโรงแรมกว่า 200 คนทั่วประเทศนะคะ ที่สามารถมาแชร์ความรู้ แชร์ประสบการณ์ และเป็นเพื่อนคู่คิดในการทำธุรกิจโรงแรมของคุณไปด้วยกันค่ะ หลักสูตรนี้นะคะ เปิดรับสมัครแล้ว หากสนใจมาร่วมหลักสูตรของเราสามารถติดต่อทีมงานของทาง เอฟเต้ ได้เลยค่ะ